ก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะก็แอดผมมาได้นะแต่ว่าถ้าผมไม่ได้รับหมวดรถถังหรืออะไรก็แสดงว่าผมไม่ว่างนะ โอเคไปดูคลิปเลย
What the f
Polska! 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 Polska!
ไปแล้วสมองมัน
เล่นตรงนี้จะได้อยู่นะผมคิดว่าทรงหัวเกาะแบบนี้น่าจะน่าจะแข็งอยู่นะถ้าไม่ติดว่ามันมีสิวเห็นไหม ไม่ได้ดูเกาะอะไรก่อนไม่ได้ศึกษาก่อนมาเล่นเลยนะคันนี้ ก็น่าจะบางตรงก็น่าจะหนาอยู่แหละคันนี้ โอเค อยู่บนนู้นกันหรือ โอ้ my god แม่งปืนกู กระสุนยังมันช้าจังวะ กูนึกว่า อาร์ เอช เอ็ม บอส ซิก Panzer Kampfwagen เออวิสองร้อยแล้ว damage ใช้ได้อยู่ โอเคได้อยู่ใช้ได้อยู่ รถถังหนักไปทางนู้นกันหมดเดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน รอก่อนกูช้า โอ้ย ความเร็วกูมันอะไรกันกูนึกก็เมาส์เทเจ็ด ทีดีว่าไอ้สี่สามสี่อย่าออกไปมึงตายห่านะ แล้วปืนกูสต็อกซะด้วย ชิปหาย โอ้ my goodness นี่ไง นี่ไงเฮ้ยแล้วทำไมตายรัวๆเลย ทำไมตายรัวๆเลยฮัลโหล นี่ไง ปืนสต็อกกูก็เก็บมึงได้ เอามาดิ มาสิก็มาก็มาชิปไก่แล้ว นี่ไง เพื่อนเพื่อนช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออเกาะกูมันดูไม่หนาเลยวะออกมาใช้น่าจะใช้ลูกทอง มาเถอะไอ้เหี้ยรถถังโปแลนด์ถึงกูจะไม่ถนัดแต่กูก็เล่นได้ เพราะกูเก่งไอ้เหี้ย วี เค จะเอายังไงกูออกไปกูน่าจะโดนใครสักตัวยิงกูแล้วมันทำอะไรกันข้างหลังวะน่ะมันไม่ออกมาช่วยเพื่อนวะ แล้ว เค วี สอง กูก็ บาซิลิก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  คลอยอยู่ตรงนู้น บาซิลิกอยู่ทางนี้ ตรงนี้มี เรามาหัวตรงนี้หนึ่งแล้วเรียบร้อยดิกเกอร์แม็กดิกเกอร์แม็กแต่กูโดนมาเหมือนกันก็เจ็บอยู่นี่นะอุ้ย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  เอ้ยเว้ย วี เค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  อุ้ยเหี้ยเกือบเกือบตายแล้วกู ไม่ไม่ไม่ได้ยิงกูหรอกไอ้เหี้ย แหมไม่ได้ยิงจริงด้วย เออโดนอยู่โดนอยู่ มันมันออกมาตอนไหนวะ กูก็ไม่ได้ดูด้วยไม่ได้ระวังก็เลยหันป้อมหนี เอาล่ะตาแหลกกับรถโปแลนด์ก็เซิร์ฟแล้วกันนะ นี่ไงสองร้อยยิบหก โอ้ยไม่แม่นเลยอ่ะ กูยิงไปไม่ไม่แม่นเลย ออกมาลูก เล็งไปที่สิวโอ้ my god ไม่เข้า มองไม่เห็นพุ่มมันบัง ที่สิวมันยิงไม่ได้เหรอ นี่ไงบล็อกรัวๆมันยิงโอ้ยสิวก็ยิงเข้านี่แล้วทำไมกูมองเห็นมันแดงวะหรือปืนกูสต็อกวะ โอเค ถือว่าบล็อกได้อยู่ เรายังมีไทเกอร์พีอยู่นะไทเกอร์ปอร์เช่ใช้ได้ใช้ได้ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ได้เปรียบ เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไทเกอร์พี เดี๋ยวช่วย โอ้ยมันอัดมันมันมันยิงเข้าเพราะว่าเกาะกูบ้างหรือมันอัดลูกทองวะ โอ้โหป้อเล็งก็เฮียปืนก็เฮียเฮียอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย เกลียดจริงๆปืนสต็อกเนี่ย เร็วๆขึ้นมาหน่อยกูขอยิงหน่อยเธอโอ้ยระเบิดหมดแล้วแล้วกูคนเดียว Holy fucking shit ยิงกูกันไม่ได้ละสิ โอ้โหปืน ปืนมันก็เฮียปืนกูก็เฮียดับเบิลเฮียเลยเฮียเอ้ย กูว่าเดี๋ยวแม่งชาร์จกูแน่ๆเลยเฮียกูเหลือคันเดียวมันชาร์จกูแน่ๆไอ้สัตว์ ระหว่างนี้กูก็ให้มันยื้อกูก็ยื้อมันได้มากที่สุดแล้วกันนะ กูว่ามันชาร์จกูแน่ๆ นั่นไงมันชาร์จกูแล้ว มันชาร์จกูแล้วมันชาร์จมันชาร์จกู นี่ไง โอ้ลีชุด ชุด มันปืนสต็อกแล้วพ่อมึงเล็งสนานเอาได้อยู่ไม่ได้แล้ว มึงทำเฮี้ยเนี่ย ปิดคลิปเลยสัตว์